อัปเดตข่าว LISA รอบเช้ากันค่ะลิลลี่เมื่อคืนตอนตี 3นะคะ มีคนเจอ LISA เต้นอยู่ข้าง Dj ค่ะ ซึ่งถ่ายจากคนภายในงานแล้วก็คลิปจาก IG Story ของ Dj Disco Line นะคะ LISA ได้ไป hang out ที่ beach club แห่งหนึ่งที่ชื่อว่าซาวายาบาหลีค่ะ ประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ ในที่สุด LISA ก็ออกจากห้างในจาการ์ตาสักทีนะคะ แต่เต้นแบบนี้ช่วยไว้ชีวิตพี่ด้วยค่ะ ขนาดโยกเบาๆเองนะเนี่ย damage ยังแรงกล้าขนาดนี้เลย แล้วสายตาไม่รู้จะต้องโฟกัสตรงไหนก่อนดีนะคะ เพราะหุ่นโซะมาก เอวคอดสะโพกจึ้งกางเกงเอวต่ำกับ LISA ไม่มีอะไรจะต้านได้แล้วจริงๆค่ะ ชุดด้านบนที่ใส่ก็โคตรจะเซ็กซี่เลยนะคะ ซึ่งชุดนี้ LISA ออกแบบเองใส่เองเลิศไปปะอยู่ในคอลเลคชันแบรนด์คิดที่วางจำหน่ายล่าสุดเลยค่ะ แล้วตอนแรกไม่เห็นชุดชัดๆค่ะ รู้แค่ว่าเป็น crop see-through ลูกไม้ค่ะ แต่พอสังเกตดูดีๆเท่านั้นแหละ ข้างในนะคะ LISA ใส่บิกินี่ตัวจิ๋วสีชมพูบาร์บี้ค่ะ สีกระแทกตาสุดๆค่ะ Oh my god หุ่น so hot มาก หวังว่าจะไม่มีใครบอกว่าโป๊นะคะ ชีอยู่ทะเลค่ะป้า ฮัลโหลไม่ใช่วัดเนอะ และ Dj ข้างๆ ก็คือ Disco Line ค่ะ เป็น Dj แล้วก็โปรดิวเซอร์เพลงแนวอิเล็กทรอนิกส์จากสหรัฐอเมริกาค่ะ เขาเป็นที่รู้จักในวงการ electronic dance music นะคะ หรือ EDM นั่นเองค่ะ มีผู้ติดตามบน IG มากกว่า 500,000นะคะ ผู้ฟังต่อเดือนบน Spotify 24 ล้านคนค่ะ เยอะกว่า LISA อีกนะคะ ถือว่าดังเลยนะเนี่ย ลิลลี่อย่าลืมไปฟังเพลง LISA บน Spotify บ้างนะคะ ยอดฟังน้อยมากค่ะ หนุนแปะลิงก์ playlist ไว้ตรงคอมเมนต์อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมไปกดฟังกันด้วยนะคะ ต่อมาเมื่อคืนเวลา 5 ทุ่มนะคะ ใครที่รอคิสเติมสต็อกนะคะ มือต้องไวมากๆเลยค่ะ เพราะเพียง 4 นาทีเท่านั้นก็โซเอาเกลี้ยงเลยค่ะ แถมเว็บล่มอีกนะคะ คิดดูนะคะว่าคนต้องเยอะขนาดไหนถึงทำเว็บล่มได้ คิสเติมสต็อกทุก 5 ทุ่ม ลิลลี่มันจะลงแดงตุยเอานะ แบรนด์ต้องรีบถีบจักรแล้วค่ะกำลังซื้อเยอะมากเลย หรือจะไปหน้าช็อปก็ได้นะคะ ล่าสุดเหมือนจะเริ่มมีบิลบอร์ด LISA แล้วด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะจากหน้าร้านที่เกาหลีค่ะเลิศเลยล่ะคุณนาแน่จริงคิดก็ขึ้นบิลบอร์ดแข่งกับ Nike Skims Amazing Thailand ให้ได้สิคะ ใครน้อยกว่าแพ้นะ และข่าวต่อมานะคะทาง Creator Advantage ค่ะ รายงานการจัดอันดับแฟชั่นในสหรัฐอเมริกานะคะ โดยใช้คะแนน Brand Vitality Score นะคะ เป็นเกณฑ์วัดว่าแบรนด์ไหนเนี่ยที่กำลังเป็นกระแสแรงขณะนี้บนโลกโซเชียลมีเดียค่ะ อันดับที่ 2 ได้แก่ Skims ค่ะ ได้คะแนนไป 1.7 ล้านค่ะ และอันดับที่ 3 ก็คือ Nike นะคะ ได้คะแนนไป 1.1 ล้านค่ะ และอันดับที่ 5 ได้แก่แบรนด์ Louis Vuitton นะคะ ได้คะแนนไป 857,000 ค่ะ แบรนด์ไหนที่เลือกลิซ่านะคะ ได้ดีทุกแบรนด์จริงๆค่ะ และสถิติสุดท้ายนะคะ Celebrity Asia 20 อันดับแรกนะคะ ที่ครองชาร์ตแล้วก็เทรนด์โซเชียลของบราซิลนะคะลิซ่าคว้าอันดับที่ 2 ไปครองค่ะ อันดับที่ 1 ได้แก่จองกุ๊กจากวง BTS ค่ะ ชาวบราซิลเขารักลิซ่าอยู่แล้วนะคะ สถิตินี้คนไทยติดหลายคนอยู่นะคะสำหรับเช้านี้นะคะ หนุ่นก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ